คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของวอลเลย์บอลนะครับ ก็คุยกันเมามันส์นะครับ วันนี้นะครับผมแหมจริงๆก็ไม่ได้มีการนัดแนะ แล้วก็เตรียมการอะไรเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เรียกได้ว่าต้องโอ้ถึงตัวอัญเชิญกันมาเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ผมทราบผลการแข่งขันของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกคู่ปิดท้ายของสัปดาห์ที่สองที่เล่นกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ทีมชายคู่ระหว่างราชนาวี สองพันยี่สิบสี่ กับเกาะกูดคาบาน่าก็เกิดแมตช์พลิกล็อกขึ้น น่าจะเป็นแมตช์แรกในฤดูกาลนี้แต่ผมไม่รู้ว่าทางราชนาวีเขาคิดว่าพลิกล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดูนะครับเพราะว่าเขานี่ก็เป็นคนที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งลูกเซตแบบชนิดที่เรียกว่าใช้เท้าแปบอลขึ้นมาก็ทำมาแล้วนะครับเซตโยกไปโยกมาจนคู่แข่งสับสนกระเจิงไปหมดต้องเชิญมาคุยหน่อยครับวันนี้ครับมือเซตของทางนาวี สองพันยี่สิบสี่ นะครับน้อง อนุชัยทองสิทธิ์หรือว่าน้องอะไรนะ
เบนซ์ครับเบนซ์
น้องเบนสวัสดีน้องเบนครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยคุยไปคุยมาลืมชื่อเล่นแต่จำชื่อจริงกับนามสกุลได้เออนะครับอ้าวน้องเบนซ์ตอนนี้ที่เราอัดคลิปกันเนี่ยคือวันจันทร์ที่สองธันวาคมตอนเที่ยงอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
ครับ อ๋อตอนนี้อยู่ป่าโมกครับเอ่อพาครอบครัวมากินข้าวครับตอนนี้
อ๋อพาครอบครัวมารับประทานอาหารนะฮะที่อยุธยา
พักผ่อน ครับ ครับอ่างทองอ่างทองอยุธยาเนี่ยครับอ่างทอง
อ่าอ่างอ่างทอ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 งเออโอเคก็ อ่าเมื่อวานนะฮะลงเล่นในเกมไทยแลนด์ลีกไป คู่ปิดท้ายสัปดาห์นี้ ชนะเกาะกูดคาบาน่า เอ โฟ เอส ไปสามต่อสองเซตโอ้เก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้พี่ถามเลยเอาจริงๆก่อนเกมเรามีการวางแผนเตรียมการกันยังไงแล้วเราคิดไหมว่านัดนี้เราจะชนะได้
ก็ส่วนตัวนี่ไม่ได้ซ้อมกับทีมเลย ผมผมอยู่กับทีมทีมหญิงขอนแก่น
นี่อันนี้ อันนี้นี่ นี่นี่แอคหรืออะไรฮะแอคหรืออะไรฮะ
อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงครับ
อ๋อไม่ได้ซ้อมเลย
คือ มาเจอกันตอนแข่งสองนัดแล้วครับเพราะว่า
เออ แล้วเขาซ้อมเขาซ้อมกันที่ไหนทางราชนาวี
พี่สัตหีบครับ
สัตหีบโอ้ซ้อมที่ฐานทัพก็เลยว่างั้น
ครับ ใช่ครับ
เออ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 
เพราะว่าผมผมผมไปรับงานเป็นผู้ช่วยโค้ชของสโมสรขอนแก่นนะ
อ่าดูในเรื่องของฟิตเนสกายภาพว่างั้น
ครับฮะเป็นช่วยครับก็เลยแต่ว่าเล่นกับน้องๆมาหกปีความความพร้อมแบบตอนแรกคิดว่ามัน
อืมอืม
พลิกล็อกนะครับผมก็คิดเพราะว่า ทีมเขามีแต่พวกผู้เล่นอดีตทีมชาติแล้วก็เยาวชนทีมชาติทั้งนั้นเลย
อืม อืมอืมอืม
ทีมเรามีทีมชาติดีกรีทีมชาติคือทีมชาติชายหาด
ครับ
แล้วก็มี น้องน้องปอนเยาวชนทีมชาติขึ้นมา
อืมอืมอืมก็ถือว่าเป็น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 เกมที่เอาจริงแล้วเนี่ยมีมีคุณค่านอกจากเหนือจากชัยชนะที่ได้มาเนี่ยคุณค่าในเรื่องของกำลังใจของทีมเนี่ยส่งผลช่วยให้เราสามารถที่จะอ่า step up ขึ้นไปในเรื่องของสภาพจิตใจได้เยอะไหม
เยอะมากครับก็ผมก็บอกน้องๆว่า เองเห็นไหมว่าเวทีเนี้ย มันเป็นเวทีที่พวกเองได้โชว์ความสามารถแล้วเพราะมันเป็นครั้งแรกที่ที่ที่ราชนาวีได้ขึ้นมาเล่นครับ
อืม ครับ
เขาบอกว่าพวกเองทำได้อะ มันก็คือทำได้จริงๆครับก็คือ
อืมอืมอืมแล้วมันมีหลายๆครับหลายคนที่ไปคอมเมนต์หลังจากการการแข่งขันจบเนี่ยบอกว่าวันนี้ราชนาวีชนะเนี่ยโอ้ย
ปลุกใจกันเลย
เกินครึ่งหนึ่งต้องยกเครดิตให้อนุชัยทองสิทธิ์หรือให้เบนซ์เนี่ยจริงไหม
มันก็ไม่จริงหรอกครับแต่เพราะว่าเราได้ประสบการณ์เฉยๆคือ ได้แค่เฉพาะแบบ
เออ
ลูกล่อลูกชนเฉยๆครับที่เหลือก็น้องๆช่วยกัน
เออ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 
ช่วยช่วยกันได้ดีครับ
เออเออไม่คุยคุยคุยกับมาวินมณีวงศ์คู่แข่งของเราก่อนเกมเมื่อวานยังไงบ้าง
ก็แซวๆกันแล้วเจอมันก็แซวกันตลอดครับ
ครับ
รู้จักกันสนิทกัน
เออเออเออเอ้าเป็นทั้งผู้ช่วยโค้ชเป็นทั้งทีมดูแลร่างกายนักกีฬาของทีมขอนแก่นทีมหญิงเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกของราชนาวีอีก ทำงานอะไรบ้างเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอธิบายเลยดิมีตำแหน่งอะไรอยู่บ้างเอาให้ครบนะเออ
ก็ ก็มีก็เป็นผู้ช่วยโค้ชให้อาจารย์โทนี่ของขอนแก่นแล้วก็
ครับ
เป็นอ่าเป็นทหารของกองทัพเรืออยู่นาวิกครับ
เออ
แล้วก็ มามามาช่วยทีมราชนาวีแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว
เออเออเออ
ที่สุพรรณ
เออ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 ร้านของเราเองเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับเออ
อุ้ยรวยตายเงินเก็บไว้ไหน
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกเลิกเลิกจะเลิกทำทีมแล้วครับ
เออ เออเออเออ
ตอนแรกไปทำอยู่มหาลัยมกีฬาสุพรรณแล้วก็ ออกมาก็ ผิดหวังก็เลยว่าเลิกเล่นเลิกทำทีมแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวหัดลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อเหมือนไปเป็น ไปเป็นโค้ชมาช่วงหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับไปไปเป็นโค้ชมาช่วงแล้ว
อ๋ออ่ะแล้วหายหน้าหายตาไปจากอ่าลีกไทยไปก็หลายปีเหมือนกันหายไปไหนมา อืม
อ๋อมันมันมันมีอะไรเดิมๆครับเบื่อ <laughs> อยาก
อ๋อเหรอ
อยากอยากจะไปหาทำอย่างอื่นบ้างคิดว่ามันมันเป็นกึ่งอาชีพครับมันไม่ได้ทำให้เรามีตังค์หรือรวยขึ้นนะ
เออ เอออันนี้พูดแบบจากใจเลยนะ เออ
ใช่ครับเพราะผมเล่นมาสิบกว่าปีแล้วยังไม่รวยเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวยังพอดูมีน้ำมีนวลกว่าเพราะงั้น
มีดีกว่าเยอะเลยครับมันมันมันเป็น
เองไม่ใช่คนแรกที่พูดแบบนี้
ครับ
เออก็
แต่ว่ามันเห็นเห็นปีนี้มันพัฒนาขึ้นนะก็เลยอยากเล่น
อ่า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 ก็เลยกลับมารวมแล้วราชนาวีนี่ก็ปีนี้มีการฟอร์มทีมรวมทีมเป็นยังไงที่จะตัดสินใจส่งเข้าคัดเลือกในการที่จะลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นมาไทยลีก
เลย
พูดคุยกันยังไง
มันเริ่มจากมันเริ่มจากถ้วยขอก่อนพี่
ครับ
เราไปแชมป์เป็นแชมป์ถ้วยขอปีหกห้า
อืม
แล้วเราพักอีกปีหนึ่งแล้วก็ลองมาดู full team กันใหม่ปีหกเจ็ด
อื
ว่า
ม
ว่ามันทำได้ไหม
ครับ
พอมันทำได้อีกปุ๊บถ้วยก่อทีเนี้ยเราไปเล่นกับกองทัพอื่นเฮ้ยรู้สึกว่า
พอได้
มันมันใช่มันสู้ได้แต่ว่ามันมันไม่มีพิทักษ์ไม่มีพวกพิทักษ์พวก
อืม
เอ่อพวกแฟ้มพวกอะไรมาช่วยพวกชายหาด
ครับ
ก็เอามาเสริมดู ก็สรุปว่า
อืม
อ่าไปได้ครับก็เลยส่งเลยส่งคัดกันเลย
บุกบุกบุคลากรของทีมที่เป็นนักกีฬานี่ส่วนใหญ่เป็นเป็นบุคลากรในกองทัพหมดเลยไหม
ใช่ครับเป็นทหาร
อ
แทบจะทั้งหมดเลืยครับ
มก็ไม่มีไม่มีนักกีฬาที่ดึงมาจากข้างนอกเลยว่างั้น
ไม่มีครับน้อยครับประมาณสองคนมั้งที่ดึงมา
อืมอืมอืมก็เรียกได้ว่าทำทีมในลักษณะของทีมที่สู้ตายงบประมาณจำกัด
ใช่ครับ
อืมอืม
เล่นด้วยใจครับเล่นเล่นเล่นเพื่อกองทัพโดยตรง
อ๋อเออเออก็คือรายได้อาจจะไม่ได้เยอะแยะเลยด้วยซ้ำไป
ครับ ครับเพราะว่าเราก็รับเงิน
อืม
ทางทางของกองทัพด้วยอะไรก็
อืมอืม
ช่วยเหลือกันไปครับ
อืมอืมอืม
มีนโยบายมาช่วยเต็มที่ครับ
โอ้จริงๆแล้วนี่อันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆว่าว่าเอ่อราชนาวีเนี่ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็จริงๆถูกประเมินว่าจะเป็นทีมที่เรียกได้ว่าไปสบายสุดนะนะว่ากันตรงๆก่อนก่อนที่ลีกจะเปิดอะนะหรือก่อนก่อนที่เกมการแข่งขันจะจะเริ่มเนี่ยมูทีนี้พอชนะขึ้นมานัดนึงเนี่ยมันมีประกายเลยคือถ้าเบนซ์มองมองมองตัวเบนซ์เองกับน้องๆในทีมตอนนี้เนี่ยมองถึงการอยู่รอดแล้วไหม
ใช่ครับใช่ครับ มองนะครับผมมองผมว่า ผมบอกน้องเสมอว่าผมเล่นขึ้นขึ้นไปเล่นระดับนี้มานานแล้ว น้องๆแทบจะทั้งทีมเลยไม่ไม่เคยเล่นไทยแลนด์ลีก
อืม
แต่ว่าผมเห็นศักยภาพที่น้องๆมีแค่ว่ายังไม่ยังไม่มีเวทีให้โชว์เฉย
อืม อ
เออื เลย
ม
ก็เลยพูดพูดปลุกใจว่า คือเราพยายามยิ้มแย้มแล้วก็เล่นให้เต็มที่เลยเอาโชว์ฝีมือให้เต็มที่เราจะไม่กดดันน้อง
ครับ อืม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 อะไรอย่างอย่าง
มันก็ทำออกมาได้ดี
อย่างพิทักษ์นี่ move on จากชายหาดมาเล่นวอลเลย์บอลในร่มแล้วเป็นลีกสูงสุดของของประเทศด้วยเบนเบนมองว่าช่วยได้เยอะไหม
เยอะมาก พี่ทักษ์กับผมนี่ไม่ต้องซ้อมกันเลยเพราะว่าเล่นด้วยกันตั้งแต่น้องยังไม่ติดทีมชาติ
เหรอ โอ้โหคือ
คือดันมาตลอดอ่ะ
ไม่เจอกันห้าปีก็ยังยกให้ตีได้ว่างั้น
ใช่ครับเพราะว่ามันลอยอ่ะ มันมันมันเป็นผู้เล่นที่ว่าจะสูงจะต่ำผมตีได้หมด
<laughs> อืมเออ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 อ่ะย้อนกลับไปที่
อะไรประมาณนี้ครับคือ แค่มองหน้าก็รู้
ที่เกมแรกนิดหนึ่งที่เราเจอกับทางไดมอนด์ฟู้ดนั้นหนักไหมวันนั้นถือว่าเป็นเกมที่หนักไหม
หนักครับหนักมากแล้วแต่ว่าสู้ได้ดีแบบ
เออ
มองไม่ออกเลยผมผมยกหนีบล็อกไม่ออกเลย
อืมอืมเขาเขาครบค่อนข้างครบเครื่องว่างั้น
น้อยมากที่จะหนีบล็อกได้ ครับ
อืมอืมมันมีช็อตช็อตช็อตไฮไลท์อยู่ช็อตหนึ่งที่เราใช้เท้าซ้ายของเราอ่าแปลูกวอลเลย์บอลขึ้นมาแล้วให้เพื่อนตีเป็นคะแนนด้วยลูกนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดไงเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นยังไงทำไมต้องต้องใช้เท้า
มัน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 เป็น มันเริ่มจากความขี้เกียจก่อน
อ๋อไม่ใช่ว่าจะโชว์ skill อะไรขี้เกียจว่างั้น
ผม ผมผมจะเป็นคนที่แบบว่ามันพอผมปล่อยตัวแล้วมันแก่พอมันล้มมากๆมันปวดหลัง
อ๋อเหรอ
เวลาซ้อมเวลาซ้อมเวลาแข่งแมตช์นอกเนี่ยผมก็จะหัดใช้เท้าแปรแหละ
อืม อ๋อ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 ขี้เกียจก้ม
เข้าใจแต่ที่ทำได้เพราะมันเกิดเกิดความเคยชิน
ครับ
ครับก็เลยทำได้ก็เลยมันไม่ได้มันก็ไม่ได้เชิงฟุกหรอกแต่ว่าขี้เกียจมากกว่า
อืม ขี้เกียจด้วยไม่ได้ตั้งใจจะโชว์ skill อะไรด้วย
แบบ
<laughs> เออทุกลูกทุกลูกไหวไหมทุกลูกไหวไหม
มันก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ทำได้เพราะว่า
นี่
เพราะมันมันขี้เกียจจนมันเคยชินกับเท้าอ่ะ
เมื่อ เมื่อวานโชว์ไหมเมื่อวานโชว์ไหม
เมื่อวานก็ใช้เท้ารับไปเลย
เออใช้เท้ารับเข้าไหมรับแล้วเข้าไหม
<laughs> ได้แต้มด้วย
ได้แต้มด้วยโอ้โหตายแล้ว โอ้ยมาเอากันไปเป็นเรื่องเป็นราวไปหมด skill การใช้เท้าเออเออเอ้าแล้วปีนี้กลับมา ลงทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งอะในหลายๆปีที่ผ่านมากับปีเนี่ยเม้นมองว่าลีกบ้านเราดูเป็นยังไงขึ้นบ้าง
ก็จากดูแล้วมันมันเริ่มมีสีสันนะ
ครับ
เพราะว่ามันมันเริ่มให้ผู้คนถ่ายทอดให้ผู้คนได้เห็นแล้ว
อืม
มันมันมันกว้างขึ้นครับ
อืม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 นั่นแสดงว่าเรามองเรื่องของการถ่ายทอดสดการประชาสัมพันธ์นี่เป็นเรื่องสำคัญ
ประชาสัมพันธ์สำคัญมาก
อืมอืมอืม
ไป ไปเห็นเห็นหลายๆรายการเหมือนคัดโปรเนี่ยประชาสัมพันธ์ไม่ถึงอาทิตย์อย่างเงี้ยบางทีมัน เขาบอกอ้าวมึงแข่งอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โปรแกรมโปรแกรมทำทำโปรแกรมออกมาเป็นไงสีสีภาพกับตัวอักษรเป็นไง <laughs> ลายตาไหม
โอ้โหเล็กนิดเดียวใช่ครับแบบ
พี่พี่ก็งงว่าเองก็ทำหลายๆภาพแล้วแยกวันไปก็ได้จะไปอัดทำไมหมดใช่ปะเออแล้วสีก็แบบมันอ่านยากอ่ะเออพี่ยามีนเขาก็เอาไปอำยับเลยอืม
ใช่ครับ แล้ว แล้วแล้ว คนคนแก่เขาชอบดูอ่ะเขาจะไม่รู้เรื่องเลยทีนี้เขาก็ว่าเอ้าแข่งแล้วเหรอบางทีคนก็ทักมาถามเอ้ามีแข่งด้วยเหรออย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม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 
ก็เลยอธิบายเขาไม่ถูกนะ
อืมอืมอืมก็แสดงว่าเบนซ์มองมองเรื่องของการถ่ายทอดสดถ้าได้มีโอกาสได้ออกช่องดีๆเนี่ยคือคือโอเคแหละทุกช่องก็ก็ก็เป็นช่องที่สามารถเป็นเครือข่ายได้หมดแต่ว่าถ้ามันเป็นช่องที่มันเป็นที่นิยมอย่างอย่างปีนี้ช่องวันอย่างเงี้ยถือว่าช่วยได้เยอะไหมถ้าเทียบกับช่องแบบช่องที่เป็นช่องปิดอย่าง
เรื่อง โอ้โห
เอ็น บี ที ปีที่แล้วอย่างเงี้ยที่เอาต้องยอมรับว่าฐานคนดูไม่มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะไหม
เยอะมากครับผมว่า
อืม
มันช่องวันนี้มันก็จะแทบเป็นช่องที่
ยอดนิยมอะนะ
เริ่มฮิตแล้วใช่ครับ
อืม
มันมันมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สังคมที่เขาชอบวอลเลย์ได้ได้ดีมากครับ
อืมเพราะเขาต่อเนื่องมาจากทีมชาติใช่ไหมล่ะเออนะเออนะครับผมอ่ะตัดตัดมาเรื่อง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 ของให้มองภาพรวมของของทีมชาติไทยในรอบปีที่ผ่านมานิดนึงอ่าเนี่ยให้เราไปเรียนเราเราก็อาจจะเคยเคยถึงก้าวก้าวขึ้นไปอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่หรือเยาวชนสักชุดไหม
ใช่ครับ เยาวชนครับ
อ่าอ่าอ่าเรางั้นเรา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 มองภาพภาพของทีมชาติไทยปีนี้ในในยุคเจนใหม่ที่ที่มีอาจารย์ปาร์คเข้ามาคุมทีมแล้วเราไปได้แชมป์ที่ที่เพื่อนบ้านเรามาซีวีลีกมาสองรายการ double แชมป์เนี่ยเบนซ์มองว่าทีมชาติไทยฝั่งชายปีนี้เป็นยังไงบ้าง
มีเอ่อละเอียดเกมละเอียดขึ้นครับ
อืม
แล้วนักกีฬารู้สึกว่า จะฮึกเหิม
<laughs> ไม่ฮึกเหิม
อาจจะฮึกเหิมเพราะโค้ชโค้ชโค้ชใหม่หรือเปล่า
ไม่ฮึกเหิมตายสิครับไม่ฮึกเหิมโดนด่าสิครับไฟแลบลั่นทุ่งไปหมดเออ
ด้วยด้วยด้วยสื่อด้วยอะไรที่มันมันเยอะขึ้นครับแล้วคนน่ะ
เออ
ถ้าคุณไม่เล่นคนก็โดนสาปนะออกมาทุกวันเนี่ย
เออเออเออ
ขนาดผมยังโดนข่วนรถเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามเยอะแยะเลยในในในคอมเมนต์ที่พี่ประชาสัมพันธ์เอาไว้ในแฟนเพจของวอลเลย์บอลเขาฝากคำถามมาเดี๋ยวช่วงท้ายจัดให้เดี๋ยวค่อยเล่า
<laughs> แต่ว่า ชื่นชื่นชมน้องน้องๆรุ่นใหม่อะว่า
อืม อืม
เล่นได้ดีมากครับอ่าเป็นทีมเวิร์กแต่แต่ว่าต้องต้องคิดกลับกันว่า
อืม
ในระหว่างที่เราพัฒนาแต่บ้านข้างๆรอบๆเราอะเขาพัฒนาไปไกลแล้วนะ อย่างทีมชาติกัมพูชาอย่างเงี้ย
อืม โอ้ชนะเราสองสองรอบซ้อนเลยซีเกมอืม
เห็นไหมเขาจะ ใช่ครับ คือคือเราต้องคิดในมุมที่จะต้องพัฒนาให้มันก้าวกระโดดกว่านี้มันพัฒนาถามถามว่าพัฒนาไหมพัฒนา
อืม
แต่มันมันพัฒนาไม่ทันเขา
อืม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 โอ๊ยอันนี้ถ้าว่ากันตรงๆถ้ายุคยุคยุคที่เบนซ์ยังเล่นลดเล่นในวอลเลย์บอลระดับทีมชาติอยู่อาจจะเยาวชนเลยก็ตามนี่คือแบบไม่ว่าชุดไหนถ้าเกิดสมมติไปแพ้กัมพูชานี่เอาจริงๆนะเสียหน้าไหม
โอ้โหไม่รอดครับผมยังเคยแพ้พม่าเลย
<laughs> ชุดใหญ่ไหม
ผมแพ้พม่าไอ้พวกอองทูเท่านั้นนะ
ไม่ เออโดนชุดใหญ่ไหม
โดนเละเลยครับ คาบ้านเลย
อ่องทูที่เคยมาเล่นในไทยลีกอะนะ
ครับในโคราช
เออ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 ก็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 เป็นเรื่องธรรมดาคือกีฬาเราวันนี้เราชนะเขาพรุ่งนี้อาจจะแพ้ก็ได้ถูกไหมถ้าถ้าเราแบบยังยังไม่แบบวางใจเกินไปหรือไม่มีการยกระดับทีมขึ้นมาก็ในหลายๆสองสามปีเข้ามาก็ต้องชมประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งอินอินโดก็ถือว่ามาตรฐานสูงอยู่แล้วอาจจะมี
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
drop ไปบ้างบางรายการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือถือว่าคือวิว่าในอาเซียนเนี่ยแพ้ชนะกันได้หมดเลยอยู่ที่วันนะอินโดเวียดนามใช่ไหมฮะอ่ามีกัมพูชาขึ้นมา
ใช่ ครับ
อ่าอ่าแล้วก็ไทยสี่ทีมเนี้ยวิว่าพอๆกัน
ครับ
อืมอืมอืมก็
ผมว่าผมผมผมอีกส่วนหนึ่งนะผมอยากให้ สมาคมสนับสนุนวอลเลย์บอลชายอะ
อืม <laughs> มากกว่านี้
ให้มากกว่านี้ใช่ครับ
<laughs> เออเออเออ
มันบางคนมาเล่นอ่ะ ผมเห็นน้องๆแบบทีมชาติหลายๆคนเล่นอ่ะแบบ เล่นไปมันก็ไม่รวยอ่ะ มันก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอ่ะมันก็
เออ
คล้ายๆเป็นอาชีพเสริมไปทีมชาติอ่ะแทนที่ทีมชาติจะเป็นอาชีพหลักของเราได้อ่ะ
เออ เออเพราะว่าปีหนึ่งมีแข่งทั้งหกเดือนใช่ไหมล่ะทีมชาติใช่ไหมหลายรายการเออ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 ก็ต้องเขาเรียกว่าการการบริหารบริบริหารจัดการนะ
ใช่ครับครับ ความเอาใจใส่น้อยไปหน่อย ครับ
เออเออเออแล้วก็ลีกบ้านเราก็ก็จริงๆก็พูดมาก็เห็นด้วยก็พูดเรื่องนี้กันมาหลายทีแล้วว่าความความเป็นอาชีพก็ก็เป็นเรื่องสำคัญมิเช่นนั้นนักกีฬาหายหมดแล้วครับเพราะว่าลีกมีอยู่สี่ห้าสี่เดือนกว่าๆถูกไหมจบลีกอีกห้าหกเดือนทำอะไรใช่ปะก็
ครับ ใช่
หลายๆคนก็เลือกที่จะ ออกจากวงการไปเลยเพื่อที่จะไปหางานทำ
อืม
พอลีกกลับมาแข่งปุ๊บมันก็กลับมาเล่นไม่ได้แล้วเพราะมันก็ต้องทำงานถูกไหม
ครับ
เออมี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 คนอย่างนี้เยอะไหมเบนที่โอเคฝีมือมีเลยนะแล้วก็อยู่โลดแล่นในลีกได้สบายแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยมันเคว้งห้าหกเดือนมันว่างเปล่าก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นมีเยอะไหม
ผม ผมยกตัวอย่างเลยนะกระเทยบ้านเรา
อืม ครับ
ไม่ค่อยอยากมาเล่น
อืม
แมตช์นอกได้เงินเยอะกว่า
โอ้แมตช์ที่ไปแข่งกัน
ถามว่าเล่นลีกไหมไปเจอเก่งๆมากมายเลยเล่นลีกไหมไม่เล่นค่ะหนูเล่นแมตช์นอกดีกว่าแมตช์นอกเขามีจำกัดลีกจำกัดอะไร
อืม อื
แต่ไปแข่งกันทีอาทิตย์หนึ่งได้ห้าพันอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่ง
ม โอ้แล้วจ่ายจ่ายไหวด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ครับแบบเขาแข่งขันกันสูงมากข้างนอกอ่ะ
อืมอืม
แต่แตกแตกต่างกับที่เราแบบว่าโชว์ในทีวีโชว์ในอะไรแต่ว่าเราได้เงินน้อยกว่าเขาก็เยอะ
อืมโอ้ ที่ที่ที่โชว์ในทีวีนี่โทษนะฮะหลักพันยังมีเลยครับผมทีวีก็ยังมี
ใช่ ใช่ครับแบบ
เออ
เขาถึงเลือกเลือกที่จะ เลือกทางเดินของเขาไงครับเพราะว่ามัน
แมตช์นอกเนี่ยอธิบายให้เห็นภาพก็คือถ้าเปรียบกับฟุตบอลคือฟุตบอลเดินสาย ว่างั้น
ใช่ครับ
อ่า
จะมีนักวอลเลย์เดินสายอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะ
อ่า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 ก็แข่งในรายการที่อ่ามีคนจัดขึ้นมาส่งทีมเข้าแข่งว่างั้น
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะเป็นพวกนายทุนเนี่ยแข่ง
อืมอืม
ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับมีเยอะแยะ
อืมก็เอาจริงๆก็เป็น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 แมตช์ที่บางบางแมตช์ก็ถ้าถ้าเงินรางวัลมันสูงนี่ก็สู้กันยิบตาก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ่ะโอเค วันนั้นเคยมีโอกาสได้ได้ทำคลิปกับพี่เจี๊ยบณัฐพลกล้าหาญนะฮะของทางประเสริฐนิกรกุลเออก็อำอำเราไว้เราเป็นมือเซตจะจอมกันล่อนจะจอมอะไรยังไงนี่ยังยังไงฮะ
ครับ
เออ
กะล่อนกะล่อนเหรอ
เออเซตแล้วแล้วแล้วนิสัยการเซตก็ก็เหมือนกับนิสัยส่วนตัวในชีวิตประจำวันเลยเราจะตอบโต้พี่พี่เจี๊ยบยังไงฮะหรือจะบอกพี่เจี๊ยบว่าเฮ้ยเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมช่วงเนี้ยหรือยังไงฮะ
ชอบ อ๋อ ก็ไปด้วยกันนั่นแหละเมื่อก่อนอ่ะ
แหมเออถามว่าเห็นแล้วทำไมไม่ห้ามใช่ไหมเออก็อยู่อยู่ข้างๆกัน
ครับ
<laughs> อ้าวให้กำลังใจทางพี่เจี๊ยบประเสริฐนิกรกุลหน่อยโอ้โหต้องยอมรับว่าก็ตอนนี้ทีมอยู่ในช่วงที่จะใช้คำว่าวิกฤตก็ได้นะสองนัดนี้ยังไม่มีเซตเลยแล้วก็แมตช์กลางสัปแมตช์กลางสัปดาห์นี้จะเจอของหนักอีกกับไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยเพราะว่าจริงๆดูเป็นทีมที่ดีแล้วก็มีโอกาสจะอยู่ในระดับหัวตารางด้วยแต่ว่าเล่นไปเนี่ยเบนซ์มองว่าเป็นยังไงบ้างอืม
ก็ อาจอาจจะยังไม่เข้าฟอร์มหรือเปล่า
อืมอืม
ก็เป็นกำลังใจให้ครับเพราะว่าเราขึ้นมาด้วยกันก็อยากให้อยู่ชั้นด้วยกันนะ
อืมวันวันวันรอบชิงเป็นไงวันรอบชิง
ครับ อืม สำหรับชิงกันเหรอ
อืม
เอาตรงไหม
เออ
ทั้งทีมอะ <laughs> ไปเที่ยวกัน
<laughs> อ๋อคือมันฉลองกันไปตั้งแต่รอบรองแล้วว่างั้น
ก็คือเป้าหมายอะเป้าเป้าเป้าหมายตอนแรกครับคือเอาให้ขึ้นชั้น
อ่า
ทีนี้ก็
อืม
ก็กล่าวว่า เฮ้ยเต็มที่ไปเลยวันเนี้ยวันรอบรองอ่ะ
อ่าเก
เสร็จแล้วก็เราจัดการกันให้เต็มที่
เออเออเออ
รอบชิง รอบชิงมาตอนแรก
ยัง ยังไงก็ได้
คิดว่าจะแพ้แล้ว
<laughs> ครับ
กลับมาเล่นให้มีหวังแต่แรงไม่ถึง
แอบแอบสู้ได้อีกนะเออเออเออ
ใช่ครับแต่แรงไม่ถึงก็เลย ยอมจำนนไป
อ๋อแต่วันวันที่เล่นรอบรองเนี่ยหลังจากที่ชนะมาเนี่ยก็รู้ตัวว่าขึ้นชั้นและเฮฮาปาร์ตี้แล้วว่างั้น
ใช่ครับก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
เออ อ๋อก็ต่างกันที่
แต่เขาเขามาช็อตเองก็เลยแบบอ้าวมีหวังทำให้เล่นขึ้นมาอีก
เกือบลากไปไปเซตที่ห้าได้ว่างั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเออนะครับผมอ่ะโอเคก็นี่ก็เป็นช่วงท้ายๆแล้วเดี๋ยวคุยอะไรกันไปอีกนิดนึงแล้วก็จะจะไปดูคำถามแล้วนะเบนซ์เยอะนะตอบได้ทุกอันไหมเนี่ย
ตอบได้หมดอะ <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เออเอออ้าวก่อนที่จะไปเข้าสู่คำถามที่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 ทางแฟนๆเขาฝากมาเนี่ยทั้งใน Facebook ของเบนซ์แล้วก็ Facebook ของวอลเลย์บอลเนี่ย กองเชียร์ราชนาวีทีมงานทหารน้ำที่ support เราอยู่เนี่ยมีอะไรจะคุยกับเขาแล้วเราจะวางเป้าต่อยังไงกับอีกห้าเกมที่เหลือเนี่ยเราจะไปต่อไหม อืม
ไปต่อครับก็ ก็อยากฝากให้ติดตามทีมน้องใหม่อะเพราะว่าพวกเราเล่นเล่นด้วยใจแล้วเล่นเต็มที่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของหลายๆคนครับมันไม่มีใครอยาก
อืม
ไม่มีใครอยากเล่นให้ตัวเองดู drop ทุกคนเล่นด้วยใจแบบ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีใครเล่นเพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไร จะอยากยอมแพ้อะคือแบบเล่นเต็มที่ทุกคนครับ
อืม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 
มันมันมันก็เลยผลออกมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้กดดันเราคิดว่าเราเป็นรองทุกทีม
อืม ครับ
ครับมันก็เลยทำออกมาได้ดีฝากเชียร์ด้วยครับ
อืมอืมอืม ครับ อืมก็ก็ก็เรียกได้ว่าสู้เต็มที่แม้ว่าบางทีมเนี่ยหน้างานยังไงเราก็อาจจะโดนมองว่าเป็นรองแต่ก็จะต้องพยายาม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอ่ะโอเคงั้นไปดูคำถามที่ที่ฝากกันมาเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นเป็นเป็นเมนหลักที่จะคุยวันนี้มากกว่าที่เราคุยกันไป
ครับ
<laughs> นะครับอ้าวคุณแก้วกันดาบอกว่าฝากชมหน่อยเมื่อวานเซตดีมากโยกย้ายฟ้าดินจนเกาะคุณงงใครฮะคุณแก้วกันดา
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ ไม่แน่ใจต้องเข้าไปดู
เออเขามีหน้าโปรไฟล์เสื้อสีแดงๆใส่แว่นนะครับน้องเบนซ์ไม่รู้เบนซ์รู้จักหรือเปล่าเออนะฮะ
อ๋อ ครับลองเข้าไปดู
คุณ กิตติ เอ่อกิติมาศักดิ์ววรากรบอกว่าอะไรคือจุดสำคัญที่สุดของทีมที่ทำให้คว้าชัยชนะเกมเมื่อวานมาได้
พูดถึงเรื่องเกมเมื่อวานใช่ไหม
อืม
ผมว่าตัวหลัก
อืม
คือคือบางทีอ่ะเอ่อผมตื้อ ผมยกให้น้องแล้วน้องเปลี่ยนได้เนี่ยคือจุดเปลี่ยนที่ที่ดีของของเกมเมื่อวาน
อืม
คือตัวหลักเราทำงานได้ดีกว่าเขาจริง
ครับโอเคคุณไกรสอนศรีทาถามว่าน้องเบนซ์อนุชัยเคยมีอะไรกับเคยตึมตึมตั้มตั้มกับอดีตลิเบโร่นครราชสีมาใช่ไหมครับ
ๆอ๋อเน้นเน็ตเหรอแฝดแฝดแฝดพี่บาสเหรอ เออนางนางนางเคยแก้ผ้าผมตอนผมเมา
อ๋อเหรอเออเอออ๋อที่อำนี่คือผู้ชายใช่ไหม
เอาละครับ
เออได้ได้ได้นะครับ คุณแอคแท็กบอกว่าฉายามือเซตเปลี่ยนเกมติดตามมาตั้งแต่วิสาขาแอร์ฟอร์สแล้วก็ปรินซ์อ่าอ๋อนี่อันนี้อันนี้เคยอยู่ใช่ไหมเออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออเคยอยู่แต่ว่าเคยร่วมงานกับพี่พี่แพทอะดิเออ
เคยเคยอยู่เป็นอยู่แอร์ฟอร์ส ใช่ครับ
เออ
มาวินมาวินก็เคยร่วมงานกันเพราะว่าเป็นตัวสำรองมาวินตอนนั้น
เออ อ๋อเหรอเออเออเออ
อ่าช่วยกาแฟน้องเฉย
เอ้ามือเซตดาวพระศุกร์เนี่ยที่มาเนี่ยมาจากอะไรยังไม่ได้ถามเลยฉายาที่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 เรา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 ตั้งมาในรูปของหน้าปกของ
อ่า
Facebook เราเนี่ยดาวพระศุกร์คืออะไรดาวพระศุกร์
อ๋อ ก็วันศุกร์วันหยุดสุดสัปดาห์ครับ
อืม ครับ
ก็ กินเหล้า <laughs> เสาร์อาทิตย์ไม่เข้าบ้าน
อ๋อเหรอเสาร์อาทิตย์ไม่เข้าบ้านอ๋อเป็น
ครับ เขาแซวเขาแซวเขาชอบแซวอ่ะ
โอเค นะครับคุณสุเมธถามว่าฝากถามหน่อย แอบแซบนักกีฬามากี่คนแล้วครับอืม <laughs> รู้จักไหมเนี่ยที่ชื่อชื่อที่พูดไปรู้จักไหม
รู้ รู้จัก
เออนะฮะติดตามน้องมาตั้งแต่เยาวชนแล้วเสียดายตอนพีคๆขึ้นมาเนี่ยฝีมือดีเลยแต่ว่ารุ่นตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าคนเก่งๆก็มีอีกเยอะมากอืมก็เลยไม่ถึงชุดใหญ่ ชอบตอนน้องเบนซ์หลอกตบจังหวะสอง อืมโอ้ตอนที่เบนซ์ขึ้นมาผลัดมาจากเยาวชนตอนนั้นนี่คนเก่งๆเยอะไหมที่เล่นชุดใหญ่
ครับ ก็มีพี่นัทเลขาเลขาสมาคมตอนเนี้ย
อืมพี่ณัฐพงษ์เกษาพันธ์อืม
แล้วก็พี่แม็กซ์สลานจิตเจริญสุข
นี่ก็ยังอยู่นะทุกวัน
ใช่แต่ตอนนั้นมีมีโอกาสได้ขึ้นมาเก็บตัวแล้วแต่ว่า
เออ เออ
รู้สึกว่ารู้สึกว่า เราเหมือนเหมือนตอนเด็กอะนะเหมือนเหมือนแก่แดดไปหน่อยก็เลย
ครับ เออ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 
หนี ก็เลยออกออกมา
เอ้ย ก็แสดงว่าไอ้ไอ้นอกลู่นอกทางพอสมควรเหมือนกันนะเออเออเออเอาแอบแซบนักกีฬามากี่คนแล้วตอบเขาหน่อย
ครับ ก็มี ครับ
เออ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะเออเออแล้ว
ครับ
แล้วที่ไปแอบแซบที่ตรงๆเลยมีไหม
<laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อน
อ๋อเหรอ เดี๋ยวโดนนะฮะคุณณัฐวุฒิเอ่อหมูอ่านผิดตรงออกไปนะแลสง่าบอกว่า ปกติดื่มก่อนแข่งหรือหลังแข่งครับอืม
อืม ก็มีบ้างครับบางบางวัน
อ๋อเก๊กฮวย
แต่ช่วงช่วงนี้จะเบาๆหน่อยครับ
โอเค
สัญญาณไม่ค่อยดีเริ่มแก่แล้ว
ครับผมปกติเวลาลงคลิปซ้อมเนี่ยคลิปถ่ายไว้นานแล้วแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเอาใช่ไหมครับ
วันละสามคลิปครับพอใจยัง
นะครับ แฟนพี่เจมส์เขาชื่อพี่เล่นชื่อพี่เลยนะแฟนพี่เจมส์เนี่ย
<laughs> พี่นุกพี่นุกเน็ก
พี่นุกนิกฝากมาถามว่าสรุปใครกรีดรถ
พี่นุก ไม่น่าน่าจะเป็นพี่นุกหรือไม่ก็หมอแปงแหละ
ทำไมมัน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 เกิดอะไรขึ้นเออเรื่องกรีดรถนี่เกิดอะไรขึ้นอืม
วันนั้นเล่นสี่เซต วันวันนั้นอ่ะผมอ่าจะมีพวกกระเทยชอบทักมาถามว่าวันนี้มึงเล่นกี่เซตมึงคิดว่ามึงชนะไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็บอกว่าชนะอยู่แล้วสามเซต
อืมคือ
อะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้หรอกว่าใครมันก็อาจจะไปเปล่าๆกันพูด
คือคือถามถามถามเพื่อเอาไปใช้ในความมั่นคงของชีวิตว่างั้น
ไอ้เบนซ์บอกชนะสามเซต
อ่าอ่า
ใช่ ผมก็บอกสามเซตอยู่แล้วแต่พอมาเซตสามแพ้ ลงมารถรถโดนกรีด
เยอะรอยเยอะไหม
<laughs> เยอะอยู่ครับเยอะข้างซุ้มล้อ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหทำกันได้ยังไงอ่ะเออเรื่องเล็กเรื่องน้อยใส่เจ็บหนัก
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เออซ่อมยังซ่อมยัง
ยางเลยไม่มีตังค์
<laughs> เฮ้ยชนะเมื่อวานเกมใหญ่ต้องมีโบนัสเยอะละมั้งนะฮะ
ก็
เออ
นิดหน่อยครับ
อ่ะโอเคคุณป่าเดหนึ่งหนึ่งจุดเก้าถามว่าสรุปมีเมียน้อยไหมครับตอนนี้
มีคนเดียวครับเมียน้อย
โอ้ยนี่น้อยจริงพี่ว่าพี่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะใครมีเมียน้อยดีกว่ามีเมียเยอะนะเบนนะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะตอนสรุปตอนนี้เรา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 มีแฟนมีภรรยาใช่ไหม
มีแฟนอยู่ครับตอนนี้
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อแอนครับแอน
แอนโอเคคุณแอนอ่ะอีกคนนะ
ครับ ไม่มีมีคนเดียว
อ๋อมีคนเดียวนะเออเออโอเคได้ครับผม
ครับ หลอกถามเลยนะ
โอเค เอ่อคุณสุเมธอีกข้อหนึ่งฝากถามหน่อยฮะ น้องผมคนนี้หายไปจากวงการพักหนึ่ง และพี่จอนไปเอากลับมาน้องผมหายไปไหนมาคือคุณหายไปไหนมา เนี่ยคุณตอบไปแล้ว
ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ช่วงพีคๆมาไปหลงระเริงอยู่พัทยา
เออ อืม วัดยาคาราโอเกะ
ครับไปอยู่ประมาณสองเดือน
ครับ
แล้วก็หนึ่งเดือนสองเดือน
อยู่อยู่กับน้องแอนเนี่ยเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
แอนนี่ทีหลัง <laughs> ตอนตอนนั้นโสดตอนนั้นโสด
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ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 
แล้วก็ กลับมาบวชอีกอีกพรรษาหนึ่ง
อ
ก็เลืยคิดได้ก็กลับมาเล่นต่อ
ม ครับผมเออเออเออได้ได้ได้โอเคเมื่อวานเมื่อวานเจอพี่บอมไหมพี่บอมเกาะกูดตัวตี
ครับ เจอครับ
เออเออเออ
พี่บ๊อบนี่เล่นด้วยกัน
เออ
ตอนเยาวชนสมัยเยาวชนก็เล่นด้วยกัน
พี่บอมบอกว่าเมื่อวานตดกลิ่นแรงมาก
มันชอบตดให้ผมดม
เมื่อเมื่อวานพี่บอมเป็นไงเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเออ
ก็ก็เล่นจันเดี้ยง
เออเออเดี๋ยวจะตอบตอบตอบสองแบบตอบสองแบบเออเมื่อวานพี่บอมเป็นยังไงตอบเดี๋ยวให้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 ตอบแบบขิงก่อนตอบแบบตอบแบบอำอำก่อนเออ ตอบแบบ
ตี เบาอะตีเบาอะเหมือนตดอะ ไม่ตีฉีกมาสักทีตีแต่ตรง
เออ เออเออไม่คือไม่มีความอันตรายเลยว่างั้นอืม
ไม่มีหรอก
เออตอบแบบตอบแบบให้เกียรติแบบสุภาพ
ให้เกียรติแล้วก็ ก็อาจจะข่มน้องได้แหละเก่งเก่งกับน้องอะเก่งกับเด็ก
อืม เออ อ้าวก็โอเคประมาณนี้นะครับเออก็เป็นข้อความที่คุณผู้ชมหลายคนฝากมาจริงๆครับรอเวลาสักพักหนึ่งข้อความอาจจะเยอะกว่านี้แต่ว่าน้องเบนนี่อาจจะว่างวันนี้แล้ววันนี้ช่วงเย็นช่วงบ่ายมีภารกิจไปทำอะไรต่อไหมครับในวันจันทร์ที่สองธันวา
ใช่ อ่าซ้อมกับขอนแก่นครับไปซ้อมลีกผู้หญิง
อ๋อโอเคโอเคก็ไปซ้อมไปเป็นหนึ่งในทีมงานของโค้ชโทนี่เออเออเออน้องแอนต้องไปน้อง
ครับ อาจารย์อาจารย์โทนี่อาจารย์โทนี่เขาก็ให้ให้ผมซ้อมด้วยไงแบบว่าไม่ต้องไปซ้อมกับทีมแต่ซ้อมกับผู้หญิงไปเลย
อ๋อแล้วแล้วแล้วน้องน้องแอนต้องตามไปดูไหมเพราะว่าเป็นไปเป็นไปฝึกซ้อมให้ทีมหญิงมันมันยังไง
เล่นกับทีมผู้หญิงไปเลย เขาไม่ซีเรียสครับเป็นคนบ้านๆ ไว้ใจไว้ใจ
เออเออเออ
ขายขายก๋วยเตี๋ยว
เออเออเออเอา
นี่น่าสงสารนะผมให้ออกจากงานมาขายก๋วยเตี๋ยวแทนเลย
สรุปว่าแอนบอกว่าทำงานดีกว่าไม่ออกมาขายก๋วยเตี๋ยวทั้งลวกเส้นทั้งเก็บล้างทั้งเสิร์ฟนะฮะเออแต่ว่าเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่อยู่ที่ไหนนะฮะสุพรรณบุรี
สุพรรณครับอยู่ในเมือง
ต้องไปพี่เนี่ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากถ้าไปกินนี่ต้องต้องดูแลพี่สักชามสองชามนะ
ครับ ได้เลยครับ
นะ
ครับ
เออเอออะไรไหนพูดถึงขอนแก่นทีมหญิงที่เราไปไป coaching อยู่นิดนึงหนึ่งในทีมงานอ่ะมือเซตของขอนแก่นตอนนี้ทั้งพัฒนาทิพย์ทั้งน้องตองสุพัชชาที่เท่าที่เราดูเป็นไงบ้าง อืม
โอเคครับคนละสไตล์อะ
อืมอืมอืม
คือตอนนี้ก็เหมือนเป็นหน้าที่หลักเลยเอามาช่วยจับตัวเซต
อืม อืม
แต่ว่าน้องน้องก็ น่าชื่นชมแล้วน้องก็ฟังเราแบบว่ายังให้เกียรติแล้วก็
อืม
ไปในทิศทางที่ดีครับ
ให้ดิความเกลียดอะเกลียดชิบหายเลย
ก็
<laughs> คนคนละเกลียดเออเออเออ
ไม่ ไม่ได้เกียรติแบบนั้นอะ
เออเออ
ก็ ก็ ไปในทิศทางที่ดีก็เหมือนเอาบอลผู้ชายมาผสมช่วย
ครับ
เอาความความเก่าเพราะตัวเซตผู้หญิงมันก็ต้องแบบมีเก่ามีชั้นเชิงแบบได้ถ้าได้ผู้ชายสักหน่อยก็จะจะแพรวๆมากกว่านี้
อืมอืมอืมก็พยายามไป
คล้ายๆพี่นุสลาอะไรเงี้ย
พยายามไปไปไป train เพิ่มในในในสิ่งที่เราสามารถที่จะช่วยได้ว่างั้น
ใช่ครับ
เออเออเอออ่ะโปรแกรมนัดนัดถัดไปครับนัดที่สามของราชนาวีสองพันยี่สิบสี่เจอใครฮะ
ประเสริฐนิกรกุลครับ
โอ้ ยดูนี่ตัวตรงกันนะเออแล้วเขาก็คงจะแบบว่าตั้งความหวังกับแมตช์นี้เหมือนกันนะเบนนะ
ครับ
เออมีอะไรจะบอกกับพี่เจี๊ยบไหม
ขอแก้มือหน่อยนะ
โอ้ยแล้วเอาจริงๆนะเบนซ์อันอันนี้พี่พี่แบบประเมินเหตุการณ์ล่วงหน้าสมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าสมมติทางราชนาวีชนะได้แทบจะการันตีในระดับหนึ่งเลยนะ เออทำเป็นเล่นไปแล้วแทบจะโอ้โหส่งประเสริฐกลับบ้านเก่าในในแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
แบบให้เห็นลำไรลำไรเลยอะเราตั้งความหวังกับแบบนี้ไว้ไงครับ อืม
ก็ผมคาคาดหวังว่าน่าจะชนะนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนเยอะๆนอนเยอะๆชนะอยู่แล้ว
วันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์สัปดาห์นี้
วันวันที่แปดครับวันวันไม่ไม่แน่ใจ
วันที่แปดวันอาทิตย์อืมนครปฐมเจอกันที่นครปฐมอ่ะ
ครับ คู่สุดท้ายเหมือนเดิม
โอเคโอชอบปิดงานนะ
ครับ
<laughs> เออน่าจะน่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะเพราะไฟแลบแน่นอนนะ
ใช่ครับ
เออนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณน้องเบนซ์อนุชัยทองสิทธิ์มากที่ที่ให้เกียรติกับรายการแล้วก็ช่องช่องของพี่นะครับเดี๋ยวถ้าในโอกาสหน้าเนี่ยมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเนี่ยหรือว่าวันไหนเบนซ์โชว์
ครับ
trick อะไรแปลกๆอีกเนี่ยแล้วก็เชิญมามาร่วมร่วมพูดคุยกันอีกก็ขอให้เบนซ์โชคดีประสบความสำเร็จแล้วกันแล้วก็พาทีมไปถึงเป้าหมายที่วางไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่สนามเพราะพี่ก็พี่ก็เป็น
ได้ครับ ครับ ครับ
ทีมงานของทีมหญิงของแทนแทนก็คงเจอกันเรื่อยๆนะฮะขอบคุณมากนะครับเบนซ์วันนี้ที่สละเวลามาร่วมคุยกันขอให้โชคดีครับ
ครับผม ครับ ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ